ทุเรียนกะ รอมือค่ะ รอนับวันรอเธออยู่นะจ้าวะติ <laughs> อ๋อ บ่เลี้ยงปู อันนี้ลิ้นจี
แล้วมีคือแนวไหนจะว่าแล้ว
นี่จะเป็นต้นเงาะจ้ะกำลังออกดอกจ้ะ
หนูไหมล่ะ
มามึงบ่อน้ำ ฮะ
หนูเราเลี้ยงหนู
มองเลี้ยงหนูเศร้าเลี้ยงแล้วติบัดนี้
แล้วเศร้าเลี้ยงแล้ว
โอ้ โอ้มีบ่ออยู่ เอามาเลี้ยงได้ตัวนี้ มาให้หนาแรงกะสิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่กะเป็นแห้งแรงแต่ว่าสีสันมันก็สดใสใบไม้มันเปลี่ยนสีจ้ะ
ก็ปลูกอันนั้นใส่บัดเนี่ยปลูกฟัก ทุกวันนี้
ไป เป็นบักมี่ฝ่ายมันบ่
เออ
อ๋อ <coughs> มันเป็นบักมี่ฝ่ายมันบักมี่หนัง
อืมเหี้ยเห็นบ่ พูดล่ะล้นคู่ข้างคู่ข้างลง
อืม พี่น้องคะบักมี่ฝ่ายจ้ะ สุกเต็มจ้ะแต่ว่ากินบ่ได้มันเน่า อุ้ย อุ้ย <laughs>